Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติมได้ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบ ใช้เพียงแค่ Open ID สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกง คุ้มทุกโปรโมชั่น อยากเติมเกมประหยัดราคาถูก ทักมาเลยที่ @line golden เติมเกม มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ส่วน Facebook Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัด หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม สวัสดีครับวันนี้เรามาถึงคิวของหม้อทอดแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับ แล้วก็นี่ครับอย่างตัวแท้งเราสู้กับพวก assassin ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแต่ว่า late game อาจจะโดนลิงทุบเล็กน้อยถึงปานกลางหรือว่าอาจจะตายได้นะครับด้วยมุรามาสะแล้วก็อัตรา critical ที่ lucky ของเขานั่นเอง เดี๋ยวช่วงแรกไม่เป็นไรเลยครับมีใบพัดแล้วฮาตาริ ฮาตาริเตเรกระเตโปว่า ชิครับ
Strike with conviction.
มีใบ skill หนึ่งของเรานะครับสามารถใบศัตรูได้เนาะแล้วก็ skill 2เปิดพัดลมนะครับ heal ตัวเองได้ด้วยแต่ว่าอย่างเงี้ย ให้โดนศัตรูนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันจะมีเกาะขาวๆให้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของมอทอสเลย ตีอัปปับ เดินไล่ตามอารมณ์คล้ายๆกับไอ้นี่เลย อารมณ์คล้ายๆกับเกาะไฟนะครับ skill 2ของเรา
An ally has been defeated.
แน่นอนนะครับเราชนกับ assassin ก็รองเท้าเกาะนะครับ ช่วยลดอาการบาดเจ็บ มดกัดกัดก้อย ใช้ทาถูทาถูแซมบัก
Strike with conviction.
เดี๋ยวนี้คนใช้วิกผมเรียกแซมบักหมดอะ ไม่ได้เดี๋ยวนี้ผมเรียกมานานแล้วด้วย
An enemy has been defeated.
In pursuit.
เฮ้ยโอ้โหเสียงพี่แจ๊เปิดอติ
An ally has been defeated.
แล้ว ก็ ที่ผมชอบสำหรับหม้อทอดเลยนะครับเวลาที่เขาอยู่กับตัวเนี่ยมันจะเหมือน item หนึ่งก็คือจี้เขียวนะครับสามารถ heal ตัวเองได้โคตรจะดีเลยเนี่ย เดินไปเดินมาเลือดก็เต็มแล้ว เดี๋ยวเจอ skill ก็จะมี2แบบนะใช้ flicker กับ Execute นะครับแต่ส่วนมากที่ผมเห็น ชาว main เขาเรียกว่า main หม้อทอดเนี่ยใช้ Execute ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น roaming off lane อะไรเงี้ย Execute ไว้ก่อนนะครับติดใบ ไปถอย skill หนึ่งมันแบบใช้หากินได้นะเพื่อนหมายถึงแบบ skill หนึ่งน่ะถ้าให้ใช้เป็นประโยชน์จริงๆอ่ะใช้ตอนที่จะปิดศัตรูจะดีกว่านะครับอย่างเช่นเลือด low ๆประมาณ 30% สามารถ ปิด execute ได้อะไรเงี้ยกดระเบิดskill หนึ่งหากินเลยครับใบตุ้มเรียบร้อยนะครับเขากด skill ไม่ได้
Strike with conviction.
น่าจะกด flicker ไม่ได้ด้วยปะถ้าจำไม่ผิดนะ ผมไม่โดน
An enemy has been defeated.
มอทอสหรือว่าเจออะไรมานานแล้วนะครับ โรมิงก็ไม่เห็นช่วงนี้จะเป็นต้นไม้คริสสิกกิ้งกบซะมากกว่า
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ต้องถอยครับ เดี๋ยว รอเลนกลางสักแป๊บนึงสักแป๊บ โอเคแค่นี้พอนะครับ
I fight for you.
รอเลนกลางมารับ wave ด้วยไม่งั้นเดี๋ยว อย่างแรกเลยนะครับมึงโดนด่าพ่อเลยนะ พ่อมึงอะมึงไม่รอเลนกลางกว่าอะไรเงี้ย อันนั้นคือข้อควรระวังนะครับอย่างแรกก็อย่างที่สองเดี๋ยวเพื่อนจนนะครับแต่ข้อควรระวังก็ควรระวังอย่างแรกไว้อะเดี๋ยวพ่อตายอะไรทุกวันเนี่ย
The big finish. Strike with conviction.
An ally has been defeated.
เพื่อนๆคิดว่าเขาจะอยู่ไหม
You will be missed.
ไม่รู้อะเคลียร์ก่อนแล้วกัน
An ally has been defeated.
คือโอกาสที่จะสามารถโซโล่มันก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าอาจจะยากหน่อยถ้าเขาแบบไม่เล่นกับเราเลยแล้วเราก็แบบเป็นตัวที่ตีป้อม ช้าและไม่ได้แรงเลยนะครับเดี๋ยวเรียกนาคอนมาก่อน มันก็เลยแบบโซโล่ยากหน่อยต้องมีเพื่อนมาช่วยนะครับ มาคิรัวได้ buff ฟ้าไปแล้ว เล่นอย่างนี้ประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวใน fight เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที โอ้โหตีไม่เข้าตีไม่เข้าแล้วกูจะสวนให้ด้วยแล้วระเบิด วิ อย่าพี่แจนชน ชนจริงไม่ชนหินมาโดนชนผมด้วย เสียงพี่แจนกดอันตีแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะโอ้โห บทบังให้เพื่อนก่อนเลย เป็นแทงที่เด
Guard.
เบรกด้วยตัว นี่เบรกด้วยตัว ไม่เป็นไรฮะนี่อย่างที่ผมบอกฮิวเรื่อยๆนะครับสลับเลย
An enemy has been defeated.
I fight for you.
รูนสำหรับบีแจนเพื่อนๆสามารถใส่มาเป็น Golden Protect Prowess ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆตรงกลางอ่ะเปลี่ยนใส่ Assassinate หรือว่าอยากได้ตีเร็วพิวๆก็ใส่ Spirit เข้ามานะแต่ว่าถ้าจะเป็น damage แล้วก็ Assassinate นะครับ หายแล้วเพื่อนทิ้ง โอ้โหเพื่อน chaotic กูให้ท้ายครับ1 2 3ทิ้งเขาซะ บุก5 บาท10 บาทเล่นไปก่อน
Slash and
ขำไม่ขำค่อยว่ากัน แต่ว่าอาจจะจึ้งนี่ครับ skill 1 ulti เรียบร้อย คือใบพี่แกไม่สามารถกด skill ได้แล้วมันก็จะแบบ งงๆไปเลยเอ้ยเอ้าโหกูตายแล้วเฮ้ยกูกดอะไรไม่ได้เลยเอ้ยเพื่อนระวังตรงนี้ warp ไปดู ตาเรือตาม้าเดี๋ยวก็ตาย
Been destroyed.
ตาโบสตาฮอส โอ้โห
Strike with conviction.
เรียกช่างมาโบกปูนทีสลิมกูปลาหอก ปลาหอกโดนปูน เพื่อนผมแทงให้อยู่ผมแทงให้อยู่
Ultimate.
เออ
Shut down.
อย่างนี้สวยโอ้โหจะได้ shutdown พี่แจแล้วจังหวะนี้สลิมผมรวยแน่นอน แล้วกระโดดขึ้นไปช็อครับปาด ปาดอย่างห่าง เดินอย่างห่างๆอย่างห่วงๆปึ๊บไป skill 2เพื่อตัด damage หน่อย เออ
Has been defeated.
very beautiful
น้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
let's go to the ไอ้นี่ก่อน to the farm เนี่ย เมื่อกี้ถ้าเปิด item ดูผมจะออกเป็นเกราะไฟไม่ขั้นเต็มจะเป็นแบบมันมีทั้งเผาด้วยพลังแฝงที่เราเอาเถาวัลย์มาด้วยมันก็จะได้2เผาเลยนะครับแล้วก็ฟอสเคสตอนแรกผมจะเอามากดลิงเว้ยหมายถึงแบบถ้าเขาออกรองเท้าแว้นมาเราสามารถ slow เขาได้แล้วก็จะหนียากขึ้นหน่อยแต่ว่า กดไม่ได้ขนาดนั้นนะป๊อปแตกก็เลยสลับมานะครับ
ส่งออกไปแล้ว
ลิงก็ไม่ค่อยเล่นกับผมแหละ ออกมาฟรีอะ ไปออกพวก
Strike with conviction.
เมียวเพนดีกว่าก่อนสะท้อนรู้งี้นะ รู้งี้ไม่เท่ารู้อะไรทั้งนะอะไรสักอย่างคำคม รู้งี้ไม่เท่ารู้งั้นไม่น่าใช่
Your team has destroyed.
นี่ครับเดี๋ยวเรา skill หนึ่งเข้าไปต้อเขาแล้วก็ ulti ครับจะได้เจ็บๆใบครับกดไปได้เลยกดไปได้เลย วิ อุ้ยส่วนนี้ครับ สองเผา อ้าว คุณโดนป้อมเตะ แล้วอาร์เอ็นแข็งจัดนะครับ นี่ขนาดปาดไป true damage นะ วิ วิดิฟดริฟ แล้วนาคอส ดิฟออกได้บอก อุ้ย step อย่างได้ มาต่อนะท่านชมพู่เฮ้ยท่านผู้ชม
ระวังพุ่มไม้ด้วยป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้กูเครียด ไปดูแบบมุกตลก มาเยอะแยะนะกูได้แต่มุกอะไรก็ไม่รู้ ซัวๆมาแล้วเมลออฟเพน
In pursuit.
cooldown อยู่ที่ลด 16% นะครับ
I fight for you.
I fight for you ตันดิโอ้โหตันให้บ้างจังหวะนี้ ถอยเลยครับเจอตัว damage เดี๋ยวเราต้องเล่นกับเพื่อนไฟ5ครับ เซฟิลา flicker เพื่อน บึ้ม มาถึงกับบ้านบึ้มจังหวะนี้ บึ้ม บึ้มตัวที่2 Double kill รวมตูดของพวกนายมาตีป้อมกลางซะเดี๋ยว เซเป็นเมนทัลออฟลาดีกว่าเนี่ยครับ
บ้านก่อน skill ultimate ยังไม่พร้อม โจมตี
เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวผมออกตัดเลือดให้เพื่อนก็ได้นะ อุตันให้ครับ แล้วก็ใบให้ทีครับ แล้วเป่าด้วยพัดลมฮาตาริเบอร์5เรียบร้อยฮะ ยังคงแรงเหมือนเดิม
Been defeated.
ประหยัดไฟด้วยเบอร์นี้
Destroyed a
ประหยัดไฟยังไงครับโอ้โหเล่นแล้วได้ดาวฟรี ไม่ต้องเล่นเยอะประหยัดไฟแฮ่ อะไรของกูเนี่ยแฮ่กูโดนชนเลยนะแฮ่โอ้โอ้ยืดอยู่เพื่อนยังไม่ช่วยกูยิงยัง ขอบคุณครับ เฮ้ยกับกูไหมอารีนกับผมไหม ลำกันหน่อยลำกันหน่อยสายแทงกับสายแทง ถอยดีกว่า จริงๆก็เล่นในทั้งวันเหมือนกันนะครับแต่ว่า กลัวเอลสู่เจาะ ไอตัวนี้ยิงแรง พระเจ้าก็ได้มูรามาสามาแล้วแล้วก็ดาบแดง มาตัดเลือดเลยครับเดี๋ยวช่วย เพื่อนตัดเลือดก่อน ฮิวเลือดออกจากการต่อสู้ครับมาฮิวเลือดสักแป๊บ สักแป๊บตายนะเนี่ย
And burn.
ตายนะเนี่ยแล้วโคตรแรงครับพี่ชาย
In pursuit.
มาปลดแท็บ
Ally has been
กูเห็นตัวอะไรหายไปวะอ๋อยูเอะ
Strike with
โดนลิงสวบ เพื่อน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 บัฟฟ้าจะเกิดหายแล้วเพื่อนเพื่อนบอกว่าช่างแม่งกูจาพนม ระเบิดเอ็กซ์คิวมันดีอย่างเงี้ยได้เองไม่ไงกูไม่เอาหรอกบีจงบีแจอะไรมาเอาตัวแท้งดิครับรอเล่น รอเล่นในกูสวน รอนาคอสมาเติมนาคอสลูกพ่อยกให้สอง เออ แม่ไอโซทีม เวริโกดิโซทีม เหลือเจ้าเอลซู ยองยองซูมตัวเดียวนะฮะ
ยังไม่พร้อม
จบเลยก็ได้
In pursuit.
มาครับก็ประมาณนี้สำหรับเขาเรียกหม้อทอดรอบเลนคือในบางตาเราก็ต้องออกตัดเลือดแทนเพื่อนนะครับตานี้มัน damage มันพอและมีทั้งมาหลอกในตำแหน่ง เขาเรียกว่า support แล้วเขาชอบออกเป็นพวกดาบแดงตัดเลือดกันเลยนะครับ ก็พอแล้ว damage แล้วก็ไปยืนแทงให้เพื่อนอีกสักตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาว่าเรื่อง item มันแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะ เราจะออกตัดเลือดแล้วก็ออกเป็นเกาะเกิดชิ้นสุดท้ายประมาณนี้เลยหรือว่าถ้าไม่ออกตัดเลือดจะไปออกอะไรดีก็สามารถเลือกออกได้ลองเทนุสแล้วก็มูรามาสะนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม